วิธีทำให้ยี่ซังอุมะมุสุเมะกลายเป็นม้าฮะ โดยต้องให้เข้าใจก่อนว่าพี่ยี่ซังแกเนี่ยแปลงร่างเป็นม้าตลอดไปแบบยืนสีขาแบบม้าอย่างนั้นไม่มีนะฮะ มีแค่พี่ยี่ซังเนี่ยแกต้องเก็บ stat ที่เรียกว่า Line Breaker เพื่อให้ skill 3ของพี่ยี่ซังเนี่ยแปลงร่างเป็นม้าก่อนโจมตีนั่นเองฮะ โดยในขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกๆคนเนี่ยไปหาสีเขียวมา 5 อัน หรือว่ากลาโทนี่เนี่ย5อันเพื่อเปิดใช้งาน passive ของพี่ยี่ซังก่อนนะฮะ โดยเมื่อเปิด passive แล้วแกจะสามารถเก็บ buff ทลายโจรอย่าง Line Breaker ได้ฮะ วิธีเก็บ buff ทลายโจรมี 3 วิธี วิธีแรกก็คือถ้าพี่ยี่ซังแกรวมกับเป้าหมาย 2 แต้มในตอนที่แกโจมตีเนี่ย แกจะได้ buff ทลายโจรมา 1 แต้มฮะ วิธีที่ 2 ก็คือเมื่อแกชนชนะในตอนที่ตัวเองอยู่ในสถานะ Wind Wall ของยาโอนะฮะ แกจะได้ buff ทลายโจรมา1 stat ฮะ และวิธีสุดท้ายคือการให้พี่ยี่ซังแกระเบิด Tremor ใส่เป้าหมาย 2 ครั้งครับผม ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะได้1 stat ของ buff ทลายโจรเช่นกันฮะ ซึ่ง stat ของ buff ทลายโจรจะเก็บได้ turn ละ 3 แต้มเท่านั้น และไม่สามารถเก็บจากตอนที่พี่ยี่ซังเนี่ยใช้ skill 3 แบบร่างม้าได้นะฮะ และคุณเนี่ยจะต้องเก็บ buff ทลายโจรเท่าไหร่ถึงจะสามารถทำให้ skill 3 กลายเป็นม้าได้ฮะคำตอบก็คือใช้แค่ 5 แต้มนะฮะ ถ้ามี buff ทลายโจรครบ 5 แต้มเดี๋ยว skill 3 ของพี่ยี่ซังเนี่ยก็จะกลายเป็นม้าแบบที่ทุกคนต้องการแล้วนะฮะ และนี่ก็คือ